สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเปิ้ลพาทำพากินอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามากินตำถั่วนะคะ ใส่เส้นขนมจีนนิดหน่อย แล้วก็มีไข่เจียวนะคะ วันนี้จะกินเป็นข้าวเหนียวนะคะ ใช้มืออีกแล้วนะคะ ล้างแล้วค่ะ <laughs> ขออนุญาตนะ มาจ้า มากินข้าวด้วยกันเด้อ แซ่บ ตำถั่ว กำลังแบบ ไข่เจียว แมงวันเยอะ ติดมือ จะใส่หอมแดง มาแล้วค่ะ กินข้าวด้วยกัน ติดมือ เขมรกินข้าวเหนียว <laughs> อร่อย จะเก็บชะอมลืม ลืมเอาน้ำมันทา อร่อยค่ะ ตำแบบบ้านๆ ใส่เส้นขนมจีนเนาะ ขอโทษ ขออนุญาตในความที่กินมูมมามนะคะ ที่กินไม่สุภาพ อย่าด่าอย่าบูลลี่กันด้วยค่ะ สไตล์ใครสไตล์มันเนาะ <laughs> ขอโทษขออภัยนะคะ กินคนเดียวก็แซ่บนะคะ <laughs> มาแล้วจ้า ใครอยู่ฝั่งไหน กินข้าวด้วยกัน มาค่ะ กินต่อค่ะ อร่อย ตำเองอร่อยเองค่ะ แซ่บแซ่บ กินดิ เอาข้าวมากินด้วยกัน ลูกสาว ไม่กล้าออกกล้องค่ะ อาย ข้าวเหนียวอร่อยเหมือนกันนะคะ จ้ำ โอ้ย กินข้าวเหนียวติดมือ <laughs> ดูดมือ <laughs> อร่อย มานี่กินละ เอาเก้าอี้มานั่งกิน เนี่ยนั่งตักกินได้ตักเลย ตักเลย ดีดใส่ตา ไข่เจียวก็อร่อย กินกับข้าวเหนียว เอาไปเลย เอาไปเลยแล้ว แม่อิ่มแล้ว เอาไปเลย มันจะดีดใส่ตา
ไข่เจียวใส่อะไรอ่ะ
ใส่หอมแดงนิดหน่อยไม่ได้ใส่เยอะหรอก อร่อยเวอร์ กินข้าวเหนียวก็ติดมือไปทั่วทีบเลย แมวโดนขา กินได้ไม่พ้นจากตำนะคะทุกคน เป็นอะไรที่อร่อยที่สุดละ ข้าวหมด อ๋ออิ่มแล้วค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเปิ้ลพาทำพากินด้วยนะคะวาจาใดที่ไม่สุภาพหรือกินไม่สุภาพหรือยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ